Preview. Preview.
วันนี้บอลเยอะวิเคราะห์ยังไงให้ได้เงิน นี่เลยโปรแกรมช่วยวิเคราะห์บอลวิเคราะห์จากสถิติจริงๆ วิเคราะห์ได้ทุกคู่ไม่ล็อกผลแม่นยำ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ การใช้งานก็ง่ายนิดเดียวนะ เพียงไปดูสถิติ ห้า นัดหลังสุดแค่นั้น แล้วก็เอามากรอก แล้วก็กรอกอันดับกรอกคะแนนกรอกทีมต่อรองกรอกราคากรอกราคาสูงต่ำแล้วก็กดวิเคราะห์เพียงเท่านี้เราก็จะได้ผลการคำนวณออกมา ซึ่งแม่นยำถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ครบจบในที่เดียวนะครับ มีทั้งสูตรทีเด็ดประจำวัน แล้วก็ยังมีแอปสำหรับมือถือ Android อีกนะ ใครที่สนใจโปรแกรมตัวนี้นะครับ ก็ลองเลย ทัก Facebook มาที่สูตรโปรแกรมวิเคราะห์บอลนะครับ สูตรโปรแกรมวิเคราะห์บอล หรือว่าจะคลิกลิงก์ด้านล่างก็ได้นะครับ ทักเข้ามาเลย ลองได้
อ่ะสวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาเจอกันใน ดูสกอร์ ดอท เน็ต นะฮะสวัสดีคุณเท่ๆนะครับสวัสดีคุณแอดมินแมนยูนะฮะคุณเจนิพัฒน์แล้วก็ทุกท่านเลยนะครับคุณเอ็มบัปเป้ด้วยเอ็มบัปเป้เข้ามามา YouTube เราด้วยเหรอครับเนี่ยโอ้โหมีคนบอกปารีสแซงต์แชร์กแมงห้าหมื่นพระเจ้า บอกบอกแล้วเมื่อวานที่สองคู่ที่ผมให้คำทำนายไปนะครับแมนซิตี้ผมให้ชนะ สองศูนย์ สุดท้ายถล่ม ห้าหนึ่ง สบายๆนะครับแล้วก็ผมให้เปเชเฉือนไลป์ซิกสามเอ่อเฉือนไลป์ซิกสุดท้ายชนะ สามสอง นะครับก็เป๊ะๆเลยสองคู่วันนี้นะฮะจัดไปโปรแกรมวิเคราะห์บอลใครอยากได้ก็ขอเข้ามานะครับ เอ่อวันนี้แชมเปี้ยนส์ลีกมีทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับอตาลันตานะครับแล้วก็ เอ่ออีกหลายๆคู่เลยเดี๋ยวก่อนนะแมนยูอตาลันตา ยังบอยส์ลงสนามเช่นเดียวกัน นะครับ วันนี้เจอกับบียาร์เรอัลผมเอากลุ่มนี้แล้วกันนะอ่ะไปที่แมนยูเจออตาลันตาเลยครับคืนนี้ตีสองตรงนะครับ beIN Sport ทู Vision ถ่ายทอดสดวันนี้ใส่เสื้อมาเสื้อเหมือนอตาลันตานะชุดที่สามนะครับก็เป็นเกมที่สนุกแน่นอนครับสำหรับค่ำคืนนี้นะฮะเอ่อแมนยูเต็ดจะได้แฮร์รี่แม็กไกวร์กลับมาครับเช่นเดียวกับเฟร็ดแล้วก็ทางฝั่งของ อารอนวานบิซาก้าก็คือคืนคืนที่หมดเลยผมว่าวันนี้เฟร็ดลงแน่นอนนะฮะหลังจากที่โอ้โหตรงกลางไม่มีใคร ไม่มีใครเล่นได้เลยนะครับ เอ่อผมมั่นใจว่าวันนี้เฟร็ดจะลงสนามและเล่นดีแน่นอนนะครับจะดูความแตกต่างเลยครับระหว่างมีเฟร็ดกับมีมาติชกับป็อกบานะครับอ่ะแล้วจะเป็นยังไงมาว่ากันอตาลันตาเป็นทีมที่เก่งมาก นะครับผมละกลัวว่าจะเหมือนนัดเจอ บี อาร์ เอล ก็คืออตาลันตายิงก่อนและแมนยูต้องมาไล่ตามตีเสมอนะครับเล่นในโอลด์ทราฟฟอร์ดตอนนี้มีความรู้สึกว่าเหมือนกับ ไม่สามารถที่จะ ขี่คู่แข่งได้เลยนะครับผมให้แมนยูเสมออตาลันตาหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับในขณะที่คู่ที่สองครับทางฝั่งของยังบอยเจอกับ บี อาร์ เอล ครับคู่นี้ เอ่อ บี เอ แอล เจ็บใจมาในเกมที่เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่โดนตีเสมอเอ่อโดนยิงในช่วงท้ายเกมจากโรนัลโดผมให้วันนี้ บี เอ แอล เก็บยังบอย สองศูนย์ เลยครับเพราะฉะนั้นสองคู่นี้ในกลุ่มนี้นะครับแมนยูเสมออตาลันตัน หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ บี เอ แอล ชนะยังบอย สองศูนย์ ครับจัดไปดู สกอร์ ดอท เน็ต ใครอยากได้โปรแกรมวิเคราะห์บอลก็ขอเข้ามานะครับส่วนประเด็นใน TikTok วันนี้อยากรู้ว่าเป็นอะไรคริสเตียโนโรนัลโดอีกหรือเปล่าไปดูได้ใน TikTok search หาชื่อผมใน Google ก็ได้นะครับ พี โอ พี ดับเบิลยู อี อาร์ เอ พี โอ แอล ขอบคุณครับ
บอลทวีจัดเต็มทุกลีก คัดสรรมาให้ครบ กดเดี่ยวกดสเต็ป จัดเต็มทุกทัศนะ พร้อมกลุ่ม วี ไอ พี กินเต็มทุกบิล ราคาดีน้ำไม่มีล้น วิเคราะห์ให้ทุกวัน แล้วเจอกันครับ